สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันนี้เป็นของบ่าวหน่องเองครับ ฝันล่ะครับ ฝันดีเนาตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลย ตื่นมาจดเลขไว้ครับ เพราะว่าฝันเห็นเลขเลยขึ้นเต็มๆเลยครับ ขึ้นเต็มๆเลยบ่าวหน่องลุกขึ้นมาจดไว้อย่าลืมบ่าวหน่องตื่นมาแต่ตีสี่ครึ่งครับแล้วบ่าวหน่องก็บ่ได้นอนต่ออีกบ่าวหน่องก็ลุกขึ้นมาเบิ่งนี่ตายังปื้อๆอยู่นี่ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับฟ้าวลุกขึ้นมาจดเลขครับอย่ามันลืม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางครับมีหยังบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังหลายเรื่องเล่าหลายเหตุการณ์บ่าวหน่องอยากเว้าสู่ฟังครับแต่ก็บ่ฮู้ว่าคนสิฟังบ่คนสิเบิ่งบ่แต่บ่าวหน่องก็เลือกที่จะเว้าแต่มื้อนี้มื้อคืนนี้ที่ผ่านมาเป็นฝันที่ดีแฮงบ่าวหน่องก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟังจะได้ก็ลองฟังลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อเห็นตัวเลขเลยชัดๆชัดแฮงชัดกว่าทุกครั้งที่เคยที่เคยฝันแล้วแบบฝันแบบบ่ต้องเปิดตำราเลยแบบเลขมันขึ้นให้เห็นเลยนะนะครับในความฝันนะเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนสิมาเว้าความฝันบ่าวหน่องเคยเลี้ยงเต่าอยู่ตัวหนึ่งจำได้บ่ครับบ่าวหน่องเคยเอาคลิปเพิ่นลงอยู่บ่าวหน่องเคยเลี้ยงเต่าอยู่ตัวหนึ่งพอมามื้อหนึ่งถึงเวลาอันสมควรบ่าวหน่องก็เลยเอาเพิ่นไปปล่อยบ่าวหน่องก็เลยเอาเพิ่นไปปล่อยพอบัดนี้มาเมื่อคืนนี่ครับบ่าวหน่องฝันเห็นเต่าตัวนั้นครับเพิ่นกลับมาหาบ่าวหน่องเพิ่นกลับมาหาบ่าวหน่องบ่าวหน่องได้ยินแต่เสียงเอิ้นพ่อพ่อพ่อบ่าวหน่องก็งงๆเด้ในฝันนะก็เลยผู้ใดมาเอิ้นอิหยังสินะก็เลยบัดนี้หมามันก็เห่าก็ได้ยินเสียงเอิ้นบ่าวหน่องก็เลยลุกมาเบิ่งเห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่บ่าวหน่องก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่งพอบัดนี้เพิ่นก็เดินมาเพิ่นเดินมาเพิ่นมาอยู่ใต้ท้องรถเพิ่นก็เอิ้นพ่อพ่อเพิ่นว่าบ่าวหน่องก็เลยย่างย่างตามเสียงมาบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยมาเบิ่ง จากตัวน้อยๆที่บ่าวหน่องเคยเคยเลี้ยงเพิ่น เพิ่นกลับมา เพิ่นโตใหญ่แฮง โตใหญ่แล้วกลายเป็นสีทองนำ กลายเป็นสีทองเพิ่นนอนอยู่ใต้ท้องรถ แต่เสียงแต่เสียงเอิ้นเพิ่นน่ะก็เอิ้นพ่อพ่ออยู่นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลย ก้มเบิ่งใต้ท้องรถ ก็เห็นเพิ่นนอนอยู่ บัดนี้เพิ่นก็ โผล่หัวออกจากกระดองขึ้นออกมา บ่าวหน่องก็เลยบอกว่า ออกมานี้ คันอยากเห็นนั่นออกมานี้ เพิ่นก็เลยคลานออกจากท้องรถมา เพิ่นก็มา อันอยู่หน้ารถ บัดนี้โตเพิ่นก็ใหญ่แฮง แต่ว่าที่เห็นชัดที่สุดก็คือ เลขอยู่ในกระดองเต่าเพิ่นครับ เลขอยู่ในกระดองเต่าเพิ่น เห็นชัดแจ๋วเลยว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า อัน ไปจังไดมาจังได จังไดมาหาอยู่นี่ เพราะบัดนี้เบิ่งลักษณะเพิ่น คือหน้าตาเพิ่นมีความสุขแฮง หน้าตาเพิ่นมีความสุขแฮงประมาณนี้ บ่าวหน่องก็เลยว่า ตอนเอาไปปล่อยคือเป็นสีดำ บัดตอนกลับมาคือเป็นสีทอง บ่าวหน่องก็เลยจับเพิ่นอุ้มเบิ่ง บ่าวหน่องเลยจับเพิ่นอุ้มเบิ่ง ก็ที่บ่าวหน่องสิจำเพิ่นได้ เพราะว่า ใต้ท้องเพิ่นน่ะ มันสิมีเลขแปดสองอยู่ ในหน้าอก มันสิมีเลขแปดสองอยู่ในหน้าอกเพิ่น ใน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 หน้าอกเพิ่นน่ะคันคันเฮาจับหงายขึ้นเลขเลขแปดสองมันสิอยู่ในในในหน้าอกเพิ่น แต่บัดนี้ ที่เห็นชัดที่สุดคือ กระหลังในกระดอง ขึ้นเลขให้เห็นเลยตัวเดียวคือ เจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง ที่เห็นในกระดองเลย บ่าวหน่องก็ยังงงเลยเอ้า อันเลขอยู่ในกระดองคือชัดแฮงแท้ บ่าวหน่องบอกเพิ่นสินะบัดนี้บ่าวหน่องก็เลย เอามือลูบหัวเพิ่น เอามือลูบหัวเพิ่น บอกว่าไปจังไดมาจังไดลูกเอ้ยคือจังไดมาหาพ่ออยู่นี่ เพราะว่าบ่าวหน่องคุยกับเพิ่นบ่าวหน่องสิเอิ้นเอิ้นเพิ่นลูกบ่าวหน่องสิเอิ้นเพิ่นพ่อเอิ้นเจ้าของเป็นพ่อเนาะเพราะว่าตอนเลี้ยงไว้นะบ่าวหน่องเลี้ยงไว้แต่น้อยเลยเด้แต่ว่าใหญ่ไวแฮง ใหญ่ไวแฮง บัดนี้พอฮอดเวลา มื้อหนึ่งบ่าวหน่องเขาเลยเอาเพิ่นไปปล่อยเอาไปปล่อยหม้องที่บ่าวหน่องเฮ็ดงานนั่นล่ะ บ่าวหน่องก็เลย บัดนี้จังไดจังมาฝันเห็น นานแล้วเด้หลายเดือนแล้วบ่าวหน่องไปปล่อยเพิ่นหลายเดือนแล้ว ว่ามันสิ สามสี่ เดือนแล้วบ่บ่าวหน่องไปเอาเพิ่นไปปล่อยนะ บัดนี้จั่งใดเพิ่นจั่งกลับมามาให้บ่าวหน่องฝันเห็น แต่ว่าเลขในกระดองชัดแฮงเจ็ดสี่หนึ่งอยู่หลังกระดอง แต่ในหน้าอกเพิ่นน่ะเขียนว่าแปดสองเพราะว่าบ่าวหน่องจำได้จำได้เพราะว่าเลขนี่อยู่มันติดอยู่ในอันหน้าเอิกเพิ่นน่ะแปดสองแล้วก็มารอบนี้ ติดอยู่ในกระดองครับเจ็ดสี่หนึ่งบ่าวหน่องก็เลยฝ่ากมาลกมาจดเลขไว้แล้วก็เลยมานั่งเว้าสู่ฟังนี่ล่ะอันนี้บ่ได้ว่าอันนี้บ่าวหน่องที่เว้าเว้าคือบ่าวหน่องมาเว้าสู่ฟังมันมีหลายเหตุการณ์ที่บ่าวหน่องบ่าวหน่องฝันมานี่สามสามคืนซ้อนแต่บ่าวบ่าวหน่องยังบ่ทันคิดว่าบ่าวว่าว่าบ่าวหน่องบ่ทันคิดว่าสิเว้าสู่ฟังหรือเปล่าเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นฝันที่บ่ค่อยดีเป็นฝันเป็นมันมันเป็นฝันลางลางร้ายที่บ่ค่อยดีบ่าวหน่องก็เลยบ่อยากเอามาเว้าสู่ฟังเพราะว่าเว้าไปก็ย้านคนบ่ฟังก็เลยบ่เว้าบ่ตัดสินใจเว้าก็เลยว่าถ้าอยากฝันดีก็ให้ฝันแต่จั่งสิเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังก็เลยกลายเป็นฝันดีครับแต่ถ้าผู้ใดอยากฝันลางที่บ่าวหน่องฝันบ่ดีเขามาคอมเมนต์เด้อครับเขามาคอมเมนต์แล้วบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟังว่าเรื่องเล่าอีหยังที่เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องบ่ดีเขามาคอมเมนต์บอกบ่าวหน่องว่าอยากฟังคำพิมพ์พิมพ์คำว่าอยากฟังแล้วบ่าวหน่องถ้าเห็นหลายบ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟังครับผมจังใดก็ลองพิจารณาครับเด้อเลขใต้ท้องรถอีหลาน้อยก็คือหนึ่งสองสี่แปดเลขเพิ่นมาเข้าฝันแล้วเพิ่นมาบอกเลขเจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็เลขในกระดองเต่าเพิ่นเจ็ดสี่หนึ่งเอ๊ะเลขเลขรถเลขรถเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> สับสนเอาใหม่เลขรถหนึ่งสองสี่แปดเออหนึ่งสองสี่แปดเลขอยู่ในกระดองเพิ่นเจ็ดสี่หนึ่งเลขในหน้าอกเพิ่นแปดสองอ่าบัดนี้บ่าวหน่องสิมาบอกว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้แน่บ่าวหน่องก็ซื้อเลขทะเบียนรถไว้ตอนนี้ซื้อทะเบียนรถไว้ก่อนนะครับนอกซื้อแต่ทะเบียนรถไว้แล้วก็พศพศเกิดบ่าวหน่องคือสองสองที่บ่าวหน่องซื้อไว้เลยเพราะว่าหนึ่งหนึ่งบ่าวหน่องซื้อไปแล้วมันก็ออกไปแล้วมันตรงกับวันเกิดบ่าวหน่องบ่าวหน่องเกิดวันที่สิบเอ็ดแล้วบ่าวหน่องก็สิมาซื้อพศเกิดบ่าวหน่องก็คือสองสองมักบ่มักอะอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังจังไดงวดนี้เฮาก็มารับโชคกันไปคือเก่างวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ